หนังใหญ่ ศิลปะอันทรงคุณค่า สมบัติประจำชาติที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมความงดงามของหนังใหญ่วัดขนอนหนึ่งใน 6 ชุมชนดีเด่นของโลกจากยูเนสโก ก่อนอื่นเราจะเข้ามากราบพระประธานในพระอุโบสถ ถัดมาที่ศาลาจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่คือพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ ซึ่งเก็บรักษาตัวหนังแกะลายด้วยมืออย่างประณีต ยังมีหนังใหญ่อีกมากมายให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ใต้พิพิธภัณฑ์ยังมีการจัดแสดงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในสมัยโบราณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ